ต่อนปลาแดกจ้า ต่อนปลาแดกยั่วๆยั่วๆจ้ายั่วๆจ้ายั่วๆสวัสดีค่ะ มาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ จากช่องโลกหมุนรอบเธอวันนี้มีมะกอกสดๆจากต้นเลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกกิฟก็เลยไปเด็ดมะกอกมาประมาณ3กิโลนะคะ จะบอกว่าผิวเขาไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าพอปอกออกมาแล้วก็คือน่ารับประทานเหมือนเดิมกรอบนะคะ ก็จะมีแบบแช่อิ่ม แช่ไว้คืนนึงเนาะก็จะมีแช่เกลือไว้แล้วก็แบบสดกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งหมด3น้ำจิ้ม อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบสไตล์แจ่ว เผ็ดๆค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพริกเกลือนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ปลาร้าปลาแดกปลากระดีนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยค่ะ เรามาฉีกกันเลยค่ะ ฉีกตอนเนาะ เดี๋ยวจะไม่ครบนะคะ ทั้ง3น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลาร้า น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็พริกเกลือนะคะ โอ้โห ฉีกไปเลย จบๆ แล้วก็ราด นิดนึงนะคะ แล้วก็ เป็นการมิกซ์นะคะ เบิร์ดคำซิว่า ปลาร้าหอมมาก คุยไปเลยค่ะ ราดไปเลยสิคะ กรอบแบบ อยากกินมาหลายวันแล้วค่ะแต่ว่า เพิ่งมีเวลาเนาะ กรอบสะท้านฟันมาก มะกอกค่ะ ตุ้ยไปเลยค่ะ แจ่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วหอมๆเลยค่ะ หอมข้าวคั่วมาก ลูกใหญ่นะคะ ก็จะมีเมล็ดอยู่เนาะ เปรี้ยว ลูกเล็กๆดีกว่า ตาแซ่บ แซ่บมาก คุยไปค่ะ คุยให้พอค่ะ ข้าวคั่วเอย พริกเอย หอมเอย โอ้โห คำนี้ คุยไปค่ะ คุยไปเลยค่ะ น้ำตาแตก หอมพริกขั่ว โอ้ย ลองแบบแช่อิ่มนะคะ นางก็จะแบบแช่อิ่มก็คือจะนิ่มๆหน่อย จะไม่ได้กรอบมาก แต่ว่าในตัวของมะกอกก็คือจะมีความแบบเหมือนหวานๆหน่อยนะคะ ฉ่ำมาก เครื่องติดแล้วค่ะ หยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่แล้วค่ะ คือแบบแซ่บมาก เปรี้ยวพอดีเลยค่ะ แต่ชอบอันนี้มากกว่า น้ำนัวมาก อันนี้คือตัวช่วยความสวยนะคะปลาแดกสำหรับวันนี้หนูต้องขอตัวไปก่อนนะคะ หนูต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะมะกอกหนูปอกคนเดียว3กิโลคือจะบอกว่าเมื่อยมือมากนะคะ ทุกคลิปหนูตั้งใจทำนะคะ หนูขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่กดเข้ามาดูและเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดสั่นกระดิ่ง เผื่อว่ามีคลิปใหม่นะคะ ก็จะได้เห็นคลิปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ ไปแล้วค่ะ ถ้าหายไปก็แสดงว่า <laughs> กระเพาะอักเสบนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ ให้ดูแบบยั่วๆ ว้าย เกือบขีด